ก็โยม
ไม่น่าจะกลัวอะไรนะ
กลัวมันไม่รู้
ไม่น่าจะกลัวว่าจะไม่รู้เพราะเขารู้แล้ว ที่อาตมานำเสนอตอนแรกมันไม่รู้เลย มันถึงได้มานึกบอกไว้ก่อนเอาคำพูดของอาจารย์มานึกบอก มานึกบอกว่าความรู้สึกตัวในรูปที่นั่งนะ แล้วมันก็มารู้สึกตัวในรูปที่นั่ง เนี่ยของอาตมาจะเป็นอย่างนี้พอมันรู้สึกตัวในรูปที่นั่งแล้วอ่ะไอ้ที่นึกบอกอ่ะมันไม่จำเป็นต้องบอกแล้วเพราะมันรู้แล้วมันจะมาสองไอ้แต่แต่ที่เรานึกบอกอ่ะมันมาหนึ่งเดียว เนี่ยของโยมเนี่ยมันมารู้สึกตัวในรูปที่นั่งนอนยืนเดินแล้ว มันมามันมาคู่แล้วมาสองแล้วแต่มาไปนึกบอกมันอีกมันมีหนึ่งเดียวอยู่ที่ใจ แล้วจะไปทำอะไรก็มันอีกอ่ะ มันน่าจะหายสงสัยแล้วนะตอนแรกอ่ะรู้สึกตัวแล้วไม่ต้องบอกแล้วเขาบอกเราแล้วพูดง่ายๆเราไม่ต้องบอกเขาแล้วว่าเป็นความรู้สึกตัวที่มารู้รูปยืนเดินนั่งนอนเราไม่ต้องบอกเขาแล้วให้เขาบอกเราบ้างแต่ความรู้สึกตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ คือโยมก็ คือโยมกลัวว่าอันนี้รูปเนี่ย สำหรับโยมอ่ะโยมไม่ยึดเขาเป็นเราได้แต่ว่าสำหรับนามอะโยมมักจะเอานามมาเป็นเราเพราะฉะนั้นก็ต้องคอยบอกเขาว่าอันนี้มันรูปอันนี้มันนามมันไม่ใช่เรา
อ๋อนี่เราไปบอกเขาเพราะกลัวว่าเขาจะไม่รู้ว่านามเป็นเรา
โยมมักจะยึดมายึดนามว่าเป็นเรา แล้วนาม
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้อันนี้จริงๆแล้วนะให้บอกอย่างนี้นะจริงๆแล้วอ่ะ เขายึดทั้งรูปทั้งนามว่าเป็นเราแหละ แต่ว่าไอ้ยึดว่าเป็นเราเนี่ยมันมันไม่ได้แยกรูปแยกนามเราก็มีหนึ่งเดียว เช่นเรานั่งเรานอนเรายืนเราเดินหนึ่งเดียวเราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นเรารู้รสเราถูกต้องสัมผัส เราชอบเราไม่ชอบมันมีหนึ่งเดียว แต่พอมันมีความรู้สึกตัวมารู้รูปที่นั่งนอนยืนเดินเนี่ยมันมีสองมันไม่ใช่หนึ่งเดียวเหมือนกับเรานั่งนอนยืนเดิน แล้วจะไปกลัวอะไรมันอ่ะ กลัวมันจะไม่รู้ไม่กลัวที่จะจะไปยึด
ใช่
เนี่ยพอมันรู้ว่าเป็นความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะมีสองรูปอะไรนามอะไรมันก็จะมาคู่ แต่รู้สึกว่าเป็นเราเนี่ยมันมาหนึ่งเดียวแล้วมันอยู่ที่ไหนเอาเรานั่งเนี่ยลองมาเรียนรู้ที่เรานั่งอยู่ที่ไหน อยู่หนึ่งเดียวนะอยู่ที่ใจแหละ นอนยืนเดินนั่งนอนก็เราหนึ่งเดียวอะแต่ตอนนี้มันมาสองอะความรู้สึกตัวมารู้รูปที่นั่ง รู้ความรู้สึกตัวมารู้รูปที่เดินอย่างเงี้ย
ก็คือเหตุผลของโยมเนี่ยที่ที่ ที่ใช้บัญญัติมาสำทับก็คือเพื่อจะให้มันไม่ ไม่ยึดว่าเป็น ให้มันรู้ว่าเป็นรูปเป็นนามนะอย่างเงี้ยบอกมันอีกทีนึงเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะไอ้คำว่ามารู้รูปเป็นนามมันไม่ได้รู้ที่เราใส่ชื่อบัญญัติตัวนี้นะ สภาวะมันเป็นปรมัตถ์ แล้วก็เป็นใบ ความรู้สึกตัว
ใช่
ความเพียรสติสัมปชัญญะ มารู้รูปรู้นามมันรู้เป็นปรมัตถ์นะไอ้นึกก็เป็นบัญญัติ นึกรู้สึกตัวในรูปที่นั่งนอนยืนเดินนั้นเป็นบัญญัติ มันแยกบัญญัติกับปรมัตถ์ให้เข้ากันสิ มันจะแยกให้ออกว่าไอ้ที่เรานึกบอกเนี่ยมันเป็นบัญญัติ ตัวนั้นน่ะมันมันมันไม่รู้จักตัวสภาวะหรอกแล้วก็มาละกิเลสตัวปรมัตถ์นี่ก็ไม่ได้ มันต้องเรียนรู้ปรมัตถ์ด้วยกัน แล้วมันถึงจะมาละตัวนี้ได้ บัญญัติมันมาละอะไรไม่ได้หรอก ถ้ามันละได้ก็ดีฉันหมดกิเลสแล้ว จบไม่ต้องมาปฏิบัติอะไรเนี่ยเนี่ยเรานึกเอา ง่ายดีไหมล่ะไม่ใช่อยู่ที่เรานึกบอก
อาจารย์ครับผมว่าสภาวะโยมเขาไม่ชัดนะครับพอเขาไม่ชัดเขาก็เลยต้องบัญญัติเพื่อที่จะเหมือนสะกดตัวเองอ่ะอาจารย์เขาเป็นแบบนั้นน่ะ
ก็รู้แล้วแต่ว่ามาเรียนรู้ทั้งบัญญัติมารู้ทั้งปรมัตถ์ แล้วพอมาเรียนรู้สภาวะปรมัตถ์แล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมานึกบอก ความรู้สึกตัวรูปนามอะไรไม่ต้องมานึกบอกหรอก
เหมือนเหมือนผมตอนปฏิบัติใหม่ๆอ่ะผมก็จะไม่ชัดแบบเนี้ยแสดงว่าโยม
มัน ไม่ใช่ว่ามันไม่ชัดหรอกจริงๆแล้วเนี่ย เท่าที่ถามดูแล้วเนี่ยมันก็ชัดแล้วตั้งอย่างเช่นความรู้สึกตัว มารู้รูปที่นั่งนอนยืนเดินมันก็ชัดแล้ว
อาจารย์
แต่เวลาคิดนึกอ่ะ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมันจะชัดอย่างทั้งบัญญัติทั้งปรมัตถ์อย่างนี้ก่อน
อาจารย์ครับถ้าชัดแล้วทำไมโยมต้องบัญญัติล่ะครับ
ก็เนี่ยกำลังจะนำเสนออยู่ว่า
แต่โยม
นึกก็ให้รู้ว่านึกไง เนี่ยเช่นรู้สึกตัว รูปนามเนี่ยเรานึกบอกเขา แต่เวลาที่เขาบอกเราว่าความรู้สึกตัวเป็นยังไง และความรู้สึกตัวที่เขามารู้รูปอะไรนามอะไรเป็นยังไง สภาวะก็เป็นปรมัตถ์ แต่ถ้าบัญญัติเรานึกบอกเขาว่านี่คือคือรูปนั่งนะเธอคือความรู้สึกตัวนะ มันนึกบอกเอาก็อยู่ที่ใจแหละมันไม่ได้ออกมารู้กาย จะชัดไม่ชัดก็ไม่รู้หรอกไอ้บัญญัติตัวเนี้ยกับปรมัตถ์มันไม่ได้ไปด้วยกัน บัญญัตินี่เป็นอัตตา ปรมัตถ์เป็นอนัตตา จะเทียบเคียงให้เห็นว่าจะเอาอัตตามาละอนัตตามันไม่ได้ มันต้องมาเรียนรู้อนัตตาเหมือนกัน ทั้งความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวเนี่ยรูปนามอ่ะมันเป็นปรมัตถ์ต้องมาเรียนรู้ปรมัตถ์ตัวนี้ ไม่ได้อยู่ที่เรานึกบอกบัญญัติตัวนั้น แล้วมันจะค่อยๆเลิกละเองบัญญัติมันละกิเลสอะไรไม่ได้หรอก ถ้ามันละได้ก็เออฉันหมดกิเลสแล้วนะ ก็จบเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ง่ายจัง
มันไม่ใช่อย่างนั้นไง หรือว่าหิวก็ฉันอิ่มแล้ว นึกเอาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น เนี่ยมันต้องมากินต้องมาแก้ทุกข์ตรงนั้นแล้วก็สภาวะตัวเนี้ยมันมันเป็นใบ เอาฟังเสียงนกเนี่ยนกเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์นะ ถ้าเราไปบอกมันว่าเสียงนกอะไร ตัวเนี้ยมันเป็นบัญญัติ ความรู้สึกตัวก็เหมือนกันมันเป็นปรมัตถ์ ความเพียรสติสัมปชัญญะ แล้วมันรู้สึกอะไรรู้สึกตัวในรูปที่นั่งอย่างเงี้ย แต่ถ้านึกเอาอ่ะ นึกเอาว่ารูปนั่งรูปนั่งเนี่ยมันอยู่ที่ใจมันไม่ได้ออกมาที่ตัวสภาวะ
ใช่ค่ะ
และไอ้บัญญัติตัวเนี้ยมันละกิเลสอะไรไม่ได้หรอกทำมากี่ปีแล้วแล้วทำไปเถอะ ถ้าบอกว่าทำไปจนตายไม่มีทางเจอกับตัวปรมัตถ์หรอก แต่ถ้าเมื่อไหร่มาเรียนรู้ทั้งบัญญัติทั้งปรมัตถ์แล้วต่อไปบัญญัติมันจะไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว ธรรมชาติมันสอนเราแล้ว ไม่ใช่เราคอยไปบอกไปสอนไปกำกับการแสดงเธอคือรูปนั่งนะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก มันไม่ได้อยู่ที่เราบอก แต่ว่าเขาบอกให้รู้สภาวะอย่างนี้คือความรู้สึกตัวมารู้รูปที่นั่ง เห็นไหมไม่ใช่อยู่ที่เราเอาคำพูดนี้ไปบอกหรอก ถ้าเอาคำพูดนี้ไปบอกเหมือนกินมังคุดทั้งเปลือกก็ได้ อย่างนั้นทำไง <laughs> ถึงจะปอกเปลือกกินนะเอาปรมัตถ์ก็ให้รู้เป็นปรมัตถ์บัญญัติก็รู้เป็นบัญญัติ แล้วต่อไปพอปรมัตถ์มันเกิดแล้วไม่ต้องไปบอกมัน เอากลับมาเรื่องความรู้สึกตัว ให้มันบอกเราบ้างสิมันเป็นยังไงเวลาที่มีความรู้สึกตัว เอาแต่เริ่มมีสติก็หลงลืมสติก่อนก็ได้ เนี่ยอย่างเวลาฟังเนี่ยมันไม่ได้ฟังอยู่ตลอดทุกเรื่องนะ มันคิดนึกปรุงแต่งไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ได้เห็นจิตมันไปไหมและเห็นจิตมันมาฟังไหมเนี่ยมันเห็นอย่างนี้ก่อนนะมีสติกับหลงลืมสติเป็นยังไง เวลาที่เขาไปเขาก็ไม่รู้สติก็ไม่มีแต่เวลาเขากลับมาเขาก็รู้ เอาอย่างนี้ก่อนแล้วสติเวลาเราเลิกรู้ที่กาย กลับไประรู้ทางอื่นเนี่ยมันต่างกันยังไง เนี่ยก็มาเรียนรู้อย่างนี้ก่อนแล้วพอเวลามีความรู้สึกตัวที่เป็นสัมปชัญญะเขาก็มารู้รูปที่นั่ง เนี่ยไม่ได้อยู่ที่คำพูดนะอันนี้สื่อให้รู้ว่าความรู้สึกตัว มารู้รูปที่นั่งอย่างเงี้ย ถ้าเข้าใจแล้วง่ายนิดเดียว ไปทำอะไรให้มันยาก มันไม่ได้อยู่ที่เราคิดนึก นึกมากี่ปีแล้วโยมนงนุชอะ แล้วไปถึงไหนแล้ว พายเรือไม่แก้เชือก ไม่ไปไหนหรอก เอามาเรียนรู้กับนึกกับรู้สึก หรือรู้สึกตัวกับนึก
อาจารย์คะแล้วถ้าเรารู้สึกตัวโดยเราไม่มีบัญญัตินะคะ
โยมโยม โยม
อ่า
เดี๋ยวอาจารย์
รู้สึกตัวโดยไม่มีบัญญัติไม่มีคำพูดไม่มีการคิดนึก
ค่ะ ค่ะแล้ว เราเราละบัญญัติไปแล้วนะคะ
ไม่ใช่ละบัญญัติให้รู้พอรู้แล้วเขาไม่จำเป็นต้องนึกอะเพราะเขารู้สึกรู้แล้ว อย่างเช่นยกตัวอย่างความรู้สึกตัวใช่ไหมเป็นปรมัตถ์ความเพียรสติสัมปชัญญะ แล้วก็มาลึกเสือในรูปที่นั่ง เนี่ยปรมัตถ์รูปที่นั่งก็เป็นปรมัตถ์ความรู้สึกตัวก็เป็นปรมัตถ์ แต่ที่ โยมนึกว่าความรู้สึกตัวมันเป็นบัญญัติ เนี่ยก็ให้รู้ทั้งบัญญัติรู้ทั้งปรมัตถ์และต่อมาพอมันมีความรู้สึกตัวแล้วมารู้รูปยืนเดินนั่งนอนแล้วเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องบอกเขาหรอก บัญญัติตัวนั้นเขาก็เลิกไปเอง
แล้วเขาจะรู้เป็นรูปเป็นนามเองเหรอคะ
ปัญญาเขารู้ไม่ใช่อยู่ที่เรานึกรู้ นึกมากี่ปีแล้วไม่รู้เป็นรูปเป็นนามหรอกแต่ปัญญาที่เขาเกิดเมื่อไหร่เขาจะรู้สติเกิดเมื่อไหร่เขาจะรู้ ธรรมชาติเขารู้ของเขาเองไม่ใช่เรานึกบอกเขาแล้วรู้หรอกอันนั้นนึกเท่าไหร่มันก็ไม่รู้หรอก โยมนึกมากี่เดือนกี่ปีแล้วไม่รู้หรอก ไม่ได้รู้แบบตัวสภาวะที่เป็นตัว สติปัญญารู้ มาเรียนรู้กับสภาวะที่เขาเป็นสติปัญญารู้ และจะรู้ต่างกับที่เรานึกบอกเขา บอกเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้หรอก เพราะสภาวะเนี่ย เขาเป็นปรมัตถ์ ของจริงอ่ะ มันนิ่งเป็นใบ ไอ้ที่บอกได้พูดได้นี่ไม่ใช่ของจริงนะ ไปเรียนรู้ของจริงก็เลยดีกว่าสภาวะคนนี้เขาเป็นใบ เหมือนดูหนังใบอ่ะดูละครขันธ์ห้า เราไม่ต้องไปกำกับการแสดง นะ เรียนรู้เขาเฉยๆแล้วแต่ละครตัวไหนจะเกิด นะ ก็กลับมาที่ความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยองคุณของสติปัฏฐานนี่แหละ ถ้าเป็นการขับรถก็เข้าเลนให้ถูกก่อนนะ สติปัฏฐานนะเป็นทางสายเอกเข้าทางให้ถูกก่อนตรงเนี้ย ทำยังไงถึงจะเข้าทางสติปัฏฐานทางสายเอกตรงนี้ได้ ก็มาเรียนรู้องคุณของสติปัฏฐานสามอย่างความเพียรสติสัมปชัญญะตรงนี้แหละ แล้วความเพียรสติสัมปชัญญะโยมเรียกว่าความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเขามารู้อะไรอ่ะก็มารู้เรื่องรูปเรื่องนาม ปัญญาเขารู้ ไม่ใช่เราบอกให้เขารู้หรอก เห็นไหมฮะ ไม่รู้โยมนงนุชจะเข้าใจยังไงเอาลองสื่อความเข้าใจมา
เข้าเข้าใจค่ะเข้าใจที่พระอาจารย์พูด
เข้าใจขั้นการฟังก่อนนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปปฏิบัติแล้วสงสัยไม่เข้าใจเดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่ นะ ตกลงนะเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
ท่านเองยังสงสัยไหม
อ๋อไม่ครับ
เนี่ยนี่ไม่สงสัยนะถือว่าเข้าใจด้วยกัน ไม่เผื่อบางทีถ้าสงสัยยังไงมันต้องคุยกันทำความเข้าใจ แต่ถ้าไม่สงสัยหายสงสัยแล้วก็ว่ากันไปใหม่แต่ถ้าไป ปีกวิเวกอยู่แล้วเดี๋ยวสงสัยยังไงก็ คุยกันใหม่ นะ
ผมเดินไปหาอาจารย์ที่กุฏิได้ครับ
ก็ก็ได้ ก็ ไอ้อย่างนี้แหละมันถึงจะคุยทำฟังเข้าใจแล้วต่อไปพอเข้าใจแล้ว มันจะคุยเรื่องเดียวกัน แต่อีกอย่างหนึ่งเรื่องนึกกับรู้สึกเนี่ย ถึงเราจะนึกอีกนึกก่อนหรือนึกทีหลังก็ได้ที่มันนึกอย่าง แต่ก็ไม่ต้องไปปฏิเสธมันว่านึกมันไม่ดีไม่ถูกไม่เอาแต่รู้สึกก็ดีถูกเออเอาอย่างนี้ไม่ใช่ความหมายนั้นนะ นึกก็ให้รู้ว่านึก รู้สึกก็ให้รู้ว่ารู้สึกแค่นั้นเนี่ยเพราะเราเคยนึกมันก็ต้องมาแหละนึกมาก่อนหรือนึกมาหลังก็แล้วแต่ อย่างอย่างฟังไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็มานึกบอกอีกก็ได้ เดี๋ยวรู้สึกแล้วเดี๋ยวมันบอกอีกก็ได้ ก็ให้รู้เท่านั้นเอง แต่คำพูดอ่ะ ที่ที่แรกกับที่หลังเนี่ย มันต่างกันนะ นึกบอกเนี่ย ต่างต่างที่อาตมา เคยฟังมาแล้วก็มานึกบอกเขาเนี่ยมันยังไม่รู้สึกหรอก แต่พอมันมารู้สึกตัวแล้วอย่างของโยมเนี่ยแล้วก็มานึกเป็นคำพูดมาทีหลัง เป็นคำพูดออกมาทีหลังเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าบัญญัตินะ บัญญัติมันขึ้นมามันต่างกับที่นึกทีแรกนะ นึกทีแรกอะเราจะ นึกบอกเขาย้ำเขาว่าอันนี้เธอคือรูปนั่งนะเธอคือความรู้สึกตัวนะนี่นึกบอก แต่ในกรณีของโยมนงนุชเนี่ยมันรู้สึกแล้ว
รู้แล้ว
แล้วบัญญัติตัวนี้มันขึ้นมาอีกทีความรู้สึกตัวตรงนี้ก็ให้รู้เท่านั้นเอง แล้วพอรู้แล้วก็ความรู้สึกมันบอกแล้ว ไม่ได้ปฏิเสธไอ้นึกนี่ไม่ดีไม่ถูกไม่เอานะ หรือบัญญัติมันไม่ดีไม่เอาไม่ใช่อย่างนั้นก็ให้รู้เท่านั้นเองแล้วต่อไปพอมันรู้สึกบ่อยๆก็มันไม่จำเป็นต้องรู้สึกแล้ว แล้วมันจะหายสงสัยเองว่ามันไม่ไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่รู้เป็นรูปเป็นนามอะไรอย่างนี้หรอก มันรู้แล้ว หรือยังสงสัยไม่เข้าใจอีก
ไม่ไม่
ก็มาสอบถามความเข้าใจกันได้
ณตอนนี้ยังไม่สงสัยแล้ว
อ่าไม่สงสัยก็เลิกกัน
แล้ว